สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายเฮ้ามื้อนี้กับเป็นแนวทางพิเศษของลาวพัฒนาเนาะพี่น้องเฮาเนาะ อ่ะกับบ่มีหยังหลายพี่น้องเฮา อ่าวันนี้จะมาให้สองแนวทางนะครับนะคัดมาเป็นพิเศษพิเศษอ่า มอบให้ในวันแห่งความรักนะครับ วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ อ่าทับสองทับหกแปดวันนี้นะครับ อาผู้ใดสิให้อ่าดอกไม้ดอกตอกกะว่ากันไปพี่พี่น้องปองปายเฮาก็ได้ อ่ามื้อนี้วันนี้ก็เป็นมื้อสำคัญเนาะระหว่าง อ่าผัวกับเมียแล้วว่าคนรักในครอบครัว อ่าคนรักอ่า บ่าวสาวนะครับ วันนี้เอาจัดพิเศษให้แล้วเนาะสำหรับเมียของโยนใช่ก็ได้มื้อแลงผมสิจัดให้เพิ่นจักสองดอกดอกไม้ก็ได้ <laughs> พี่น้องปองปาย จัดดอกกุดากุหลาบให้แล้ว <laughs> อ่าสองดอกมาแล้วสิมอบให้เพิ่นประมาณสองทุ่มครึ่งนะครับ พี่น้องปองปาย อ่ะก็ว่ากันไป <laughs> อ่าแนวทางวันนี้แนวทางพิเศษนะครับลาวพัฒนา เอฟ ซี เพิ่นว่าโอ้ยขอเนี่ยจักงวดหนึ่งเพิ่นว่า อ่า ที่มีต้นทุนอ่า มอบให้ภรรยาเพิ่นมื้อแลงเนาะพี่น้องเนาะอ่ะโอเคครับมื้อนี้ครับผมสิมอบให้เลย แนวทางพิเศษของลาวพัฒนานะครับ แนวทางที่หนึ่งของเราวันนี้นะครับ ชุดสองตัวบนนะจะมีสองแนวทางเนาะ มาให้เลือกกันพี่น้องเฮา เอาก็ว่ากันไปพี่น้องเอ้ย นะ เริ่มต้นจากศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง แปด หนึ่ง ศูนย์นะครับอ่ะ ก็ว่ากันไปพี่น้องเฮา นะ หลักพันนะครับบวกให้สี่คงที่ได้เลขห้านะครับได้เลขห้า เลขหก แล้วก็เลขเจ็ด นะครับ นะ บวกเพิ่มไปให้ได้สามแต้มนะครับบวกเพิ่มไปสามแต้ม บวกห้าบวกห้าเอาบวกหนึ่ง บวกหนึ่งนะครับได้เลขเจ็ดเนาะ อ่ะ สูตรที่สองแปดบวกให้เจ็ดคงที่นะครับได้เลขห้า แล้วก็เลขหกนะครับบวกเพิ่มไปอีกหนึ่งแต้มได้เลขหก นะครับ นะ อ่ะงวดถัดไปนะครับออกไปที่ศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้านะครับ ห้า ห้าเนาะ อ่ะงวดถัดไปศูนย์บวกให้สี่คงที่นะครับหลักพันของเราได้เลขสี่ บวกเพิ่มเลขห้าบวกเพิ่มได้เลขหก นะครับ อ่ะ สูตรที่สองศูนย์บวกให้เจ็ดนะครับหลักร้อยของเราบวกให้เจ็ดคงที่ได้เลขเจ็ด บวกเพิ่มไปได้เลขแปดนะออกไปที่เจ็ดเจ็ดสี่เนาะ เจ็ดเจ็ดสี่ อ่ะงวดถัดไปนะครับหลักพันของเราคือเลขแปดนะครับแปดบวกให้สี่คงที่ได้เลขสอง บวกเพิ่มได้เลขสามบวกเพิ่มไปได้เลขสี่นะครับ นะ เจ็ด เจ็ดบวกให้เจ็ดคงที่นะครับได้เลข สี่ นะครับได้เลขสี่บวกเพิ่มไปได้เลขห้านะครับ ออกไปที่ศูนย์สี่ห้า ศูนย์สี่ห้านะครับ วันนี้นะครับจะมีตัวไหนเรามาดูกัน เนาะจะมาตัวไหน อ่ะ หลักพันของเราก็คือเลขหกนะครับหกบวกให้สี่คงที่ได้เลขศูนย์ บวกเพิ่มได้เลขหนึ่งบวกเพิ่มไปได้เลขสอง นะครับ วันนี้เอา ศูนย์บวกให้เจ็ดคงที่ครับได้เลขเจ็ด บวกเพิ่มไปได้เลขแปด อ้าว หลักหรือจะเป็นหลักสิบหลักหน่วย นะก็ไม่รู้นะครับวันนี้มันสลับร่างกัน นะ พี่น้องป้องปาย เอาสูตรคำนวณที่สองนะครับอาสูตรเก่าของเราจะได้ตัวไหนเรามาดูกันนะครับพี่น้อง นะ ศูนย์คูณให้สามครับได้ศูนย์ ศูนย์คูณสามได้ศูนย์ครับบวกเพิ่มไปหนึ่งแต้มได้เลขหนึ่งนะครับ ออกไปที่ศูนย์ศูนย์เนาะ สองตัวล่างนะครับ อ่า สองตัวล่าง สองสามหก สองสามก็ได้หก บวกเพิ่มไปได้เจ็ดนะครับ บวกเพิ่มไปหนึ่งแต้ม ได้เจ็ดเนาะ แปด แปดสามยี่สิบสี่ได้เลขสี่ ห้าสามสิบห้าได้เลขห้าบวกเพิ่มไปได้เลขหกนะครับ นะ ได้เลขหก แล้วก็ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ อ่ะงวดถัดไปนะครับ แปดบวกให้สาม แปดสามยี่สิบสี่ได้เลขสี่ ห้าสามสิบห้าได้เลขห้าบวกเพิ่มไปได้เลขหกนะครับอ่ะ สูตรนี้จะเป็นเลขห้าเลขหกเลขสี่เลขห้าเลขหกนะ แล้วก็มา หลักสิบของเราจะเข้าหรือเปล่านะ บวกให้เจ็ด แปดบวกเจ็ดได้สิบห้า ได้เลขห้า นะครับ แล้วก็เลขหก บวกให้เจ็ดคงที่ ได้เลขเจ็ดนะครับ แล้วก็เลขแปด แล้วก็เลขแปด ห้าสามสิบห้าเอ้ยแปด ไม่ใช่โอ้ผมไล่แล้วผมคำนวณไปแล้วเนาะ เจ็ดบวกให้เจ็ดคงที่นะครับได้เลขสี่ แล้วก็เลขห้า นะครับ อ่ะงวดวันนี้นะครับ งวดวันนี้ ห้าสามสิบห้า แปดสามยี่สิบสี่ได้สี่ห้าสามสิบห้าได้ห้าบวกเพิ่มไปได้หก อ่ะได้เจ็ดนะครับวันนี้ได้เจ็ดได้แปดเนาะ อ่ะมันเข้ามา อ่าสองงวด อ่า สองงวดก่อนเนาะ เข้าไปที่ศูนย์ศูนย์ แล้วก็งวดถัดมาก็เข้าไปที่เจ็ดเจ็ดสี่เนาะ เจ็ดเจ็ดสี่ มีเจ็ดมีแปดนะ เข้าไปในสองตัวนี้เนาะเข้าไปสองตัวล่าง เข้าไปตัวนี้อ่ะ นะ แต่นี่ก็เข้ามา เข้าสี่ห้า นะเข้าสี่ห้า แล้วก็สี่ห้าด้วยเอา มันเข้าไปอย่างนั้นเนาะสี่ห้าห้าสี่เอา วันนี้ก็จะมี สูตรนี้จะมีสี่ห้าหกนะ สี่ห้าหกไม่แน่นะครับไม่แน่ไม่นอนเด้อพี่น้องเฮาเด้อ อ่ะ สูตรก่อนก็มีเลขเจ็ดเลขแปดน่าจะเป็นสี่เจ็ดสี่แปดหรือว่าสี่เจ็ด ห้าเจ็ด สี่แปดห้าแปดอ่ะไม่แน่นะครับวันนี้น่าจะเป็น อ่าเลขสี่เลขห้าก็น่าจะเป็นอ่า หลักสิบบนก็ได้นะมันจะสลับปรับเปลี่ยนกันเอา ลองดูนะครับ ผมจะจับเป็นชุดเป็นชุดให้นะจะมีแนวทางที่สองที่หนึ่งด้วย วันนี้เอา จัดไปก่อนนะครับ มีศูนย์ หนึ่ง สองแล้วก็เจ็ดกับแปด วันนี้เลขเจ็ดเลขแปดเนาะ เด่นไปที่ศูนย์ หนึ่ง สองนะครับ ศูนย์หนึ่งสอง จะเอา เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ สูตรที่หนึ่ง เจ็ดกับแปดเจ็ดกับแปดสี่กับห้าเจ็ดกับแปดเจ็ดเจ็ด อ่ะ มา ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด อ่ะ หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด สองเจ็ด สองแปดนะครับ อ่ะในหกชุดนี้นะ ในหกชุดนี้นะ ถ้าใครชอบ อ่าสลับ อ่ะตัวกลับก็กลับเอาเองแล้วกันเนาะ นะแต่ตัวเลขผมเอามาให้แล้วนะน่าจะมีชุดใดชุดหนึ่ง นะที่โดนวันนี้ ชอบไปที่ หนึ่งแปด แล้วก็ สองเจ็ด สองแปด แล้วก็ศูนย์แปดอ่ะ ชุดที่ผมชอบนะวันนี้ ลองดูนะครับ ถ้าใครชอบหมดก็จัดไปนะ ตัวเลขไม่เยอะเท่าไหร่ มาสูตรที่สองแนวทางที่สองผมจะจับเป็นคู่เป็นชุดให้ นะครับ เอาชุดสองตัวบนล่างดีกว่า เจ็ดแปดเจ็ดแปด เอาสี่เจ็ด สี่แปด สี่เจ็ดสี่แปด เจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหก เจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกเนาะ เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก แปดสี่ แปดห้า แปดหกนะครับเอา ชุดสองตัวบนล่างนะครับ นะ แปดหก แปดห้า เจ็ดหก เจ็ดห้าเอา สี่ชุดเท่านั้นนะที่ผมชอบ นะครับ ลองดู อ่ะตัวเลข มีเข้ามีหลุดเด้อพี่น้องผมไปเฮา อ่า ไม่มีใครบอกได้นะ ว่า ตัวเลขตัวไหนจะมา หรือจะหลุดนะ ไม่มีใครเก่งเสมอไปนะผมบอกตรงเลยนะสิ่งที่เรามองไม่เห็น นะ สิ่งที่เรามองไม่เห็นนี่คือการคาดเดา แนวทาง การคิดคำนวณตัวเลขที่จะมานะครับ ดูกันนะครับ ไม่มีใครเก่งนะไม่มีใครมองเห็นว่ากองสลากฉลากกินแบ่งเขา จะออกตัวไหนให้ เนาะ นี่เป็นแค่การคาดเดาเท่านั้น เด้อพี่น้องปังปายเฮา นะ ผมบอกตรงเลยผมเตือนไว้นะ นะคำเตือนของผม นะครับ โอเคนะครับขอบคุณครับ